เราจะมารีวิวสถาบันเกี่ยวกับพัฒนาการเด็กนะคะ วันนี้ให้LinLinแล้วก็ Sky มาที่เอ่อ Kidsable นะที่นี่เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมาดูกันว่าสองคนพัฒนาการเป็นยังไงใครดีกว่ากัน ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็มาเจอครู teacher teacher คิมนะคะแล้วก็ teacher ยามินนะคะ แล้วเราจะมาแนะนำกันว่าสถาบันนี้มีอะไรบ้างแล้วก็สอนเสริมสร้างพัฒนาการเด็กที่จุดไหนบ้างนะคะนี่คือคุณครูคิมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณครูคิมแนะนำก่อนแนะนำสถาบันสั้นๆให้พวกเราฟังหน่อยค่ะ
ครับสถาบันของเรานะครับก็จะมีประกอบไปด้วย สี่ อย่างครับก็จะมีสอนพัฒนาการครับ
ค่ะ
แล้วก็มีสอนดนตรีครับขั้นพื้นฐานก็คือเปียโนนะครับแล้วก็มีศิลปะครับแล้วก็อย่างหนึงก็เป็น test ครับ
เป็น test เกี่ยวกับพัฒนาการเด็ก
ใช่ครับ
อ่า test ที่เราใช้เวลานานไหมคะ
ประมาณหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงคือทราบผลเลย
ใช่ครับ
รู้ทั้งสี่ด้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่
อืมแล้วก็มีดนตรีด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คือให้LinLinกับ Sky นะคะ ไป test อยู่ข้างบนไป test เอ่อพัฒนาการดูว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกทีนะคะ โอเคค่ะ
ค่ะและนี่นะคะก็คือหลังจากที่น้องๆนะคะขึ้นไปทดสอบนะคะเอ่อพัฒนาการในด้านต่างๆนะคะคุณครูก็จะมาอัปเดตนะคะสรุปแล้วก็ประเมินในทุกๆรายละเอียดนะคะที่คุณครูดูจากเอ่อน้องๆมานะคะไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ความมีสมาธิการจดจ่อหรือเรื่องรายละเอียดอื่นๆนะคะผู้ปกครองก็สามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมหรือขอคำแนะนำนะคะจากคุณครูที่มีประสบการณ์ทางด้านพัฒนาการได้เลยโดยตรงค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าผู้ปกครองมีคำถามหรือว่ามีข้อกังวลนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามคุณครูหรือว่าเอ่อมีจุดที่เราต้องการโฟกัสเป็นพิเศษนะคะ ก็สามารถแจ้งความประสงค์ได้นะคะ เพื่อให้ในการทดสอบนะคะเอ่อหรือว่าการ ดูพัฒนาการเด็กนะคะ ให้เป็นไปตามจุดแล้วก็ตามความต้องการของผู้ปกครองเป็นสำคัญค่ะ และโครงการนี้นะคะก็อยู่ที่ The Beach นะคะ ที่ถนนอ่อนนุชนะคะ ซึ่งสถานที่สะอาดนะคะแล้วก็มีของเล่นมากมายนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมดีๆ ที่รอน้องๆทุกคนอยู่ และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะคะ สามารถติดต่อกดไลค์กดแชร์เพจ แล้วก็ส่ง message เพื่อไปขอทดลองเรียนฟรีได้หนึ่งคลาสนะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ รีบกันหน่อยค่ะ